สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้ครับผมวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับเช้านี้มา บริเวณหน้าบ้านผมนะครับ พาทุกคนได้มาดูนี่ครับ หลอดสปอตไลท์หน้าบ้านนะครับก็จะเป็นหลอดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับขนาด ห้าร้อย วัตต์ จะมีตัวละ หนึ่งร้อย วัตต์อยู่ทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกันนะครับเป็นแบบ จาน ยู เอฟ โอ นะครับ ราคาที่ผม ซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ตัวละหนึ่ง หนึ่งพันบาท เก้าร้อยกว่าบาทนะครับรวมจัดส่งรวมอะไรก็ประมาณประมาณนั้นแหละนะครับ รายละเอียดราคาเดี๋ยว รวมถึงการจัดส่งผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับนะครับกลางคืนนี่ ถ้าเกิดว่าแสงจัดๆเนี่ยมันก็จะ สว่างทั้งคืนเลยนะครับตั้งแต่ประมาณสัก หกโมงกว่าๆเนี่ยมันเริ่มจะสว่างแล้วนะครับสว่างปุ๊บถัดจากนั้น นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีแสงมันก็จะดับเองนะครับ ปล่อยไว้อัตโนมัติอันนี้เป็นแบบแสงนวลนะครับผมไม่ได้เลือกเป็นสามแสงสามสีถ้าสามสีก็ราคาก็จะเพิ่มเข้าไปอีกแต่ผมก็เลือกเป็นเพียงแค่แสงเดียวที่มันเป็นแสงนีออนนะครับใช้นะครับ ใช้เป็นท่อสองนิ้วนะครับตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นท่อสองนิ้วนะครับก็เสียบเข้าไปแล้วก็จะมีน็อตล็อกนะครับน็อตล็อกบริเวณ รูจะมีทั้งหมดสามรูด้วยกันเห็นไหมครับ ตรงนั้นตรงด้านล่างจะมีน็อต นะครับที่ที่เจาะรูน็อตเข้าไป ก็ใส่น็อตเข้าไปก็แค่นั้นก็ไม่มีอะไรครับ นี่ครับเสานะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะใช้ในรูปแบบของเหล็กใช้ไม้ก็ได้ครับแต่ผมก็มองว่าท่อสองนิ้วถ้าเกิดว่าเราใช้แบบนั้นหนาเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ รับน้ำหนักของจาน ยู เอฟ โอ ได้นะครับเป็นประมาณนี้ ในช่วงที่เรียกว่ามันเป็นกลางคืนนะครับมันก็จะมีแสงโดยอัตโนมัติไม่ต้องมารอเปิดปิดนะครับมันก็จะ เปิดปิดของมันเองโดยอัตโนมัติโดยการใช้ ความถี่ของแสงหรือว่า ลักษณะที่เรียกว่ามันเป็นความสว่างความสว่างของแสงนะขออภัยพูดผิดนะครับไม่ใช่ความถี่ความสว่างของแสงนะครับถ้าเกิดว่ามันมืดมันก็จะสว่างโดยอัตโนมัตินะครับก็พาทุกคนได้มาดูกันนะครับอีกหนึ่งรูปแบบพลังงานเล็กๆนะครับที่ติดไว้หน้าบ้าน นะครับแล้วก็จะเอาไว้ด้านนู้นด้วยครับเห็นไหมครับหลอด แท่งสีฟ้าก็จะเสียบไว้ตรงนั้นอีกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปไว้ไอ้บริเวณที่นาครับไป ดูบริเวณ ใส่โต่งของเรานะครับประมาณนั้นแหละนะครับเป็นชั่วคราวมันสามารถที่จะย้ายได้นะครับว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหนอย่างไรนะครับ นี่ครับก็พาทุกคนได้มาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างครับสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ ตอนเช้าบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับเสียงไก่เสียงอะไร